ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพงวินเทจนะครับ เก้าสิบสี่ ดี บี นะครับรุ่นดังเสียงดีนะครับมาจากญี่ปุ่นอีกคู่หนึ่งนะครับ SANSUI AA หนึ่งร้อย นะครับ Made in Japan นะครับลำโพง SANSUI นะครับนานๆมาสักตู้หนึ่งนะครับหายากมากๆนะครับนะฮะหายากมากนะครับตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับอายุ สี่สิบหก ปีแล้วนะครับ เก้าสิบสี่ ดี บี นี่ขับง่ายมากๆนะครับลำโพงนี่ถ้าถ้าเลข ดี บี สูงๆนี่จะขับง่ายนะครับนะฮะใช้กับพวกแอมป์หลอดแอมป์วินเทจต่างๆสบายๆนะครับ สังเกตที่ ดี บี นะครับถ้ามากกว่า เก้าสิบ ดี บี ขึ้นไปนี่จะเสียงดีนะครับแล้วก็ขับง่ายนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับสี่สิบ วัตต์นะครับที่แปด โอห์มนะครับสี่สิบ วัตต์ที่แปด โอห์มนะครับสเปคต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับดอกลำโพงนะครับเดิมๆทั้งหมดนะครับสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ ตู้อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับดอกลำโพงนะครับ ดอกเบสนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับกรวยกระดาษนะครับ กรวยกระดาษอย่างดีนะครับแล้วก็ขอบนะครับเป็นขอบผ้านะครับเคลือบน้ำยานะครับขอบยังไม่ตายนะครับยังนิ่มอยู่นะครับ นะครับขนาดแปดนิ้วนะครับเบสดีมากนะครับนุ่มนวลนะครับ ตัวนี้นะครับเสียงแหลมนะครับขนาดสามนิ้วครึ่งนะครับกรวยกระดาษนะครับตัวโดมนี่เป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ ตัวโดมเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับมีท่อระบายเบสด้านหน้านะครับนี่ครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับดอกไม่เคยซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ยังใช้งานได้ดีทั้งสองด้านนะครับตัวนี้นะครับ เบสลงลึก สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับตัวนี้นะครับความถี่สูงขึ้นไปที่ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับจุดตัด cross สามจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับตัวนี้นะครับ ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับอายุ สี่สิบหก ปีแล้วนะครับนะครับวินเทจมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังด้านนี้จะสวยงามนะครับด้านนี้อาจจะมีผิวลอกๆบ้างนะครับแต่ภายในตู้สวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะแกะภายในตู้ให้ดูนะครับ นะครับแต่ว่าตามเดิมของเขานะครับตู้ ไม่แตกไม่หักใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นสภาพแค่ผิวเฉยๆนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับเนี่ยครับ สี่สิบ วัตต์แปดโอห์มเก้าสิบสี่ ดี บี นะครับตัวนี้นะครับ หายากมากนะครับขับกับแอมวินเทจ SANSUI นี่เสียงดีมากๆเลยนะครับนุ่มนวลสดใสน่าฟังนะครับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับเดี๋ยวไปแกะดูภายในก่อนนะครับคราวนี้จะมาแกะดูภายในนะครับสุดยอดลำโพงวินเทจนะครับ ที่นักเล่นต่างใฝ่ฝันหานะครับ SANSUI นะครับ เอ เอ หนึ่งร้อย นะครับเดี๋ยวจะให้ดูภายในนะครับด้านนอกนะครับตู้หนึ่งจะเป็นผิวแบบ ลอกๆนิดๆนะครับผิวของเขาเฉยๆนะครับแต่ว่าภายในสวยนะครับภายในสวยนะครับเขาขายกันไม่แพงนะครับเพราะว่า ด้านหลังนะครับจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าด้านหน้าสวยนะครับดูก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับเพราะว่ามัน ไม่ถึงกับผุนะครับหรือแตกหลุดออกมานะครับเป็นแค่ผิวเฉยๆนะครับผมจัดการเก็บงานให้แล้วนะครับ นี่นะครับด้านในก็สวยนะครับด้านในสวยนะครับไม่มีผุใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านในนะครับเห็นไหมฮะ กุด้วยลำโพงนะครับลำโพงกุด้วย ใยแก้วแท้นะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ เสียงดีๆนะครับ เรียบง่ายแต่เสียงดีมากนะครับนะครับลำโพงวินเทจตัวนี้เป็น network ของเขานะครับ C กับ L นะครับนี่ฮะเดิมๆทุกอย่างนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับ นี่ครับ ดอกลำโพง เดิมๆแท้ๆนะครับ Sansui Japan นะครับ เดิมๆของเขาเลยนะครับ อายุ สี่สิบหก ปีแล้วนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมๆนะครับ แม่เหล็กใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับวูฟเฟอร์ของเขาขนาด แปด นิ้วนะครับ นี่ฮะ กระดาษนะครับ ยังไม่เปื่อยไม่ผุไม่ยุ่ยนะครับ ขอบก็ยังแจ๋วอยู่นะครับ ขอบผ้าอย่างดีอาบน้ำยานะครับ ไม่มีวันผุนะครับ ไม่มีวันเปื่อยนะครับ นะครับ โครงสร้างตู้ภายในก็สวยครับ ไม่มีผุครับ ไม่มีผุนะครับ เป็นแค่ผิวเฉยๆนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวเองนะครับนะครับ ขายถูกๆนะครับ ใครรับสภาพได้ก็จัดไปนะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ความไวสูงด้วยนะครับ เก้าสิบสี่ ดี บี นะครับนะครับ นี่ครับเขาออกแบบมาคำนวณปริมาตรมาเรียบร้อยเป๊ะๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยครับ ถือว่าสวยนะครับ และเดิมๆดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบเสียงนะครับ เดี๋ยวผมประกอบตู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาทำการทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับลำโพง SANSUI AA หนึ่งร้อย นะครับ เก้าสิบสี่ ดี บี นะครับ อายุ สี่สิบหก ปีนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้แอมป์วินเทจ Denon ขับนะครับ เข้ากันได้ดีจริงๆนะครับ
พลัดพรากไกลคู่ ยิ่งอยู่เดียวกลุ้มอุรา ประหนึ่งชีวา ให้จ้า บาน ช้ำอื่นเมื่อแสน ไม่แม้นรักช้ำช้ำนั้น เจ็บระบมเหมือนคมเขียวฟัน เจ็บเจียนตายโท ยังรำพัน เรียกแต่จอมขวัญโปรดหันมา เฝ้า อา ดู โทคุณจากลา โอ้เราใคร คนเจ้าน้ำตา ความหลังที่ผ่านมา ก็ลืม ไม่ได้ ตรงนั้นที่พี่ เคยหอม ตรงนั้นดมดอมลูบไล้ ตรงนั้นพี่ท หวั่นไหว แต่พี่ลาล้างไกลใจเศร้า ยิ่งดึกยิ่งเดินทุกคืนเหงา ห่วงแต่สองเรา วันเรียมเอ่ย ไม่หลับ กลับหมอนยิ่งนอนเศร้า แม้ เงาไม่ห่างเลย โอ้ ปาก น้อปาก เคยบอกรักมากไม่จากเลย แต่กลับเฉยเมยดังเจตนา โอ้ว่าใจ น้อใจ มันช้ำมันชอกจนระอา ทุกวันเต็มตื้นกลืนน้ำตา โลกสร้างฉันให้เธอมาฆ่า พี่คงจะสาสมใจ รักเอ่ยก็เลยจากไกล เจ็บระกำช้ำเท่าไรโหยรำให้เรือขนา จะกล่าวอำลาแม้ห่างไกลตา น้องยอมตาย
เป็นไงครับเสียงดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็แค่เอาซีดีนะครับมาเข้ากับแอมป์แล้วก็ออกลำโพงเลยก็เสียงดีแล้วนะครับ ลำโพงวินเทจคู่นี้เสียงออกหวานมากนะครับเสียงร้องนะครับเบสนุ่มนวลนะครับเสียงแหลมก็ไม่กัดหูนะครับหายากอยู่นะครับ SANSUI นะครับ SANSUI นะครับหายากนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ